ก็มั่วเลยครับเหมือนชาวบ้านไม่เข้าใจว่ามันต้องทำไงเพราะแต่ละคนก็ทั้งไม่รู้แล้วก็ทั้งพูดก็เขาเรียกว่ารู้ พูดตามที่ตัวเองรู้แต่บางครั้งเราก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ที่เขาพูดมาเนี่ยมันถูกต้องตามหลักวิชาการไหมจนเรามาเห็นแนวทางของหญิงงามแล้วเราก็พยายามเปิดคลิปดูตลอดนะครับมันค่อนข้างที่จะชัดเจนตั้งแต่เรื่องของไมโครแคลที่ใช้มานะครับที่คุณยีนนะครับบอกว่ามันเป็นพระเอกเลยก็ถือว่าถูกต้องมากเลยเพราะมันมีทั้งแคลเซียมแมกนีเซียมและซิลิคอนตัวนี้มันทำให้ใบมันหลังจากตัดแล้วนี่ครับไม่โทรมใบยังเขียวมันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ฟื้นต้นก็ไวแต่ว่าต้นก็ไม่โทรมขนาดรุ่นพ่อเองพ่อของพี่เองนะที่ว่าทำมาแกก็ยังพูดออกปากเองเลยว่า ตัดแล้วต้นไม่โทรมแกก็เลยยอมรับให้ใช้ผลิตภัณฑ์เมื่อปี68นะครับให้ใช้เต็มที่เลย จากปี67ได้แค่4ตันนะครับปี68กระโดดเป็น10กว่าตัน กระโดดแบบเกือบ3เท่า นะครับ ลองครับลองครับรถยนต์รุ่นใหม่ๆย่อมดีกว่ารุ่นเก่าอยู่แล้วนะครับเทคโนโลยีใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆนะครับผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเขาทำมาเพื่อที่จะผลักดันให้สินค้ามีคุณภาพเราต้องลองเปิดใจยอมรับเพราะเกษตรกรทุกท่านต้องการอยู่แล้วไม่งั้นไม่มากันวันนี้นะครับที่มาคือเราต้องการให้ เราผลิตทุเรียนที่มี สินค้าที่มีคุณภาพมากขึ้นแข่งขันในระดับโลกได้มากขึ้น
อยากบอกอะไรกับคนที่นี่ที่พลาดมางานนี้บ้าง
แล้วรอบหน้าทุกท่านถ้าหญิงงามมาจัดก็เชิญแล้วก็อาจจะมี ผู้ที่ประสบความสำเร็จจากหลายๆจุดแล้วมาแชร์มาแลกเปลี่ยนมาพูดคุยให้ตัดสินใจในข้อมูลแล้วก็กำลังใจลองดูครับผมคิดว่าเป็นแนวทางที่ดีลองเลยลองไม่เสียหายเพราะยังไงเราซื้อเราใช้อยู่แล้วคนทำงานจะรู้อยู่แล้วไม่ต้องอธิบายมาก ก็ ต้องลองตัดสินใจใช้